คุณเป็น NATO ด้วยกันคุณจะรบก็ต่อเมื่อคุณต้องลบโต๊ะ NATO ไปแล้วอย่างเรียบร้อยใช่ไหม มันก็อาจจะมีการแยกตัวออกมาและและและก็อะไรต่างกันนะฮะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอเมริกาจะไม่แยกตัวออกจาก NATO นะฮะ แล้วประเทศเหล่านั้นเนี่ยที่เข้ามาเป็นสมาชิก NATO ก็เพราะอะไรครับเพราะไอ้มันมี chapter five ไงถ้าเผื่อเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยถ้าถูกใครลุกรานถูกไปรบกับใครที่เป็นประเทศนอกสมาชิก NATO ชาติอื่นก็ต้องเข้ามาร่วมใช่ไหมครับซึ่งไอ้ข้อนี้แหละดูเป็นหนึ่งว่าเป็นจุดแข็งของ NATO แต่จริงๆแล้วมันคือจุดอ่อนแต่ว่าสิบเก้าชาติเนี่ยคุณยังพอดูแลได้ไงแต่ลองถ้าคุณเป็นสามสิบสองชาติแล้วมันร้อยพ่อพันแม่อย่างที่เห็นทุกวันเนี่ยคุณจะไปดูแลได้ยังไงอนาคตของ NATO ที่จะรวมตัวแบบทุกวันเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะริบหรี่
ความได้เปรียบนะคะ หรือกระทั่งไพ่ในมือของยุโรปที่มีสินทรัพย์ของสหรัฐอยู่ สิบ trillion รวมกับเรื่องของมูลค่าการค้าด้วยนะคะ อาจารย์จะทำให้เราไว้วางใจได้ไหมคะว่า จะไม่มีปัญหากันอีกต่อไป จะไม่ลุกลามถึงขั้นจะใช้กำลังทหารระหว่างกัน เพราะยังไงก็ตามคุณทรัมป์เนี่ยน่าจะต้องคำนวณถึงต้นทุนความเสียหายต่อตลาดหุ้นตลาดทุนแล้วก็ฐานเสียงของเขา เราก็ไม่ต้องกลัวสงครามว่าสหรัฐกับยุโรปก็จะรบกัน
อ๋อมันเป็นไปแทบไม่ได้เลยเพราะว่ามัน nonsense อย่างมากที่บอกว่าอเมริกากับยุโรปมันจะรบกันนี่นะฮะ นะครับอเมริการบกับรัสเซียเลยอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> นะครับหรือว่ารบกับจีนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ แต่ว่า
ค่ะ
คุณเป็น NATO ด้วยกันคุณจะรบก็ต่อเมื่อคุณต้องลบโต๊ะ NATO ไปแล้วอย่างเรียบร้อยใช่ไหม นะแล้วมันมีเหตุผลอะไรที่อเมริกากับยุโรปมันต้องขัดแย้งกันมากขนาดนั้น นะครับในเมื่อมันมีเส้นสงเส้นสนโยงใยทุกรูปแบบที่เชื่อมโยงเข้าหากันไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว เรื่องประวัติศาสตร์เรื่องภูมิหลังของคนทรัมป์ประกาศว่าไงครับไอไอไอเมื่อคืนนี้ที่เขาพูดที่ดาวอสนี่นะฮะ ก็บอกเนี่ยฝ่ายพ่อเขา เยอรมันร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ฝ่ายแม่นี่เป็นสกอตติสนะเป็นสกอตแลนด์ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ฉะนั้นแล้วเขารักยุโรปมาก นะ นะครับนี่นี่คือสิ่งที่ทรัมป์ไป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 อ้อนอ้อนต่อเวทีดาวอสเมื่อคืนนี้นะครับนะนะ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าบอกว่าอเมริกาจะไปรบกับยุโรปด้วยกำลังอาวุธเนี่ยผมว่ามัน nonsense นะเป็นคำวิเคราะห์ที่ตื้นเขินนะฮะนะครับกล่าวได้เลยนะมันเกิดขึ้นยากมากที่ที่สองสองชาติเนี่ยมันจะรบกันด้วยด้วยด้วยกำลังอาวุธเนี่ยด้วยด้วยเหตุผลอะไรนะครับนะ อย่างมากมันก็ขัดแย้งกันมันก็อาจจะมีการแยกตัวออกมาและและและก็อะไรต่างกันนะฮะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอเมริกาจะไม่แยกตัวออกจาก NATO นะฮะ นะครับผมว่าต่อไปเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ทรัมป์คงคิดอะว่าทำไงถึงจะถอยห่างจาก NATO ได้เพิ่มมากขึ้น เพราะถ้ากีตาร์เนี่ยสังเกตดูเมื่อคืนเนี่ยทรัมป์เขาพูดว่าไงครับ ก็บอกเนี่ยนะเท่าที่ผ่านมาจนถึงทุกวันเนี่ย อเมริกานะครับที่ทำให้ NATO มันดำรงอยู่ได้ เพราะว่าเป็นคนออกงบมาเกือบออกห้องประมาณเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถ
ค่ะ
ฟูมฟักเลี้ยงดูให้ NATO ขยายตัวสมาชิกเติบใหญ่จากสิบสองชาติในการก่อตั้งในปีหนึ่งเก้าสี่เก้าเนี่ยกลายเป็นสามสิบสองชาติแบบทุกวันนี้ได้มันต้องใช้เงินปีละเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสมาชิก NATO จำนวนมากมายเนี่ยมันเป็นประเทศที่ยากจน นะครับ
ค่ะ
ประเทศเล็กประเทศน้อยในยุโรปตะวันออกยุโรปกลางใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยแหละครับฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปคาดหวังนะครับว่าคุณจะสามารถที่แม้แต่ดูแลเรื่องความมั่นคงของตัวเองยังดูแลไม่ได้เลยแล้วประเทศเหล่านั้นเนี่ยที่เข้ามาเป็นสมาชิก NATO ก็เพราะอะไรครับเพราะไอ้มันมี chapter five ไงนะฮะ <laughs> ว่าว่าถ้าเผื่อเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยถ้าถูกใครลุกรานถูกไปรบกับใครที่เป็นประเทศนอกสมาชิก NATO ชาติอื่นก็ต้องเข้ามาร่วมใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ข้อนี้แหละคือผมว่าคือจุดอ่อนดูเป็นหนึ่งว่าเป็นจุดแข็งของ NATO แต่จริงๆแล้วมันคือจุดอ่อน
อืม
และไอ้ข้อเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับกีตาร์ครับมันไม่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นก่อตั้ง NATO ตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่เก้าซึ่งมีอยู่สิบสองชาติใช่ไหมฮะ มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ช่วงไหนคะอาจารย์
มันเกิด มันเกิดขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ nine one one ไงปีแรกของจอร์จ ดับเบิลยู บุช อ่าที่ที่มีการจี้เครื่องบินฝ่ายก่อการร้ายจี้เครื่องบินไปถล่ม World Trade Center ไปถล่มถล่มเพนตากอนและทำท่าจะถล่มทำเนียบขาวด้วยใช่ไหมครับ เป็นไงครับ และขณะนั้นเนี่ย NATO มีสมาชิกอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ทั้งทั้งได้เป็นรวมเอาไอ้สมาชิก Warsaw Pact เข้ามาอีกสามชาติแล้วนะฮะมันมีทั้งหมดสิบเก้าชาติเองในขณะนั้น ใช่ไหมครับฉะนั้นสิบเก้าชาติเนี่ยแล้วคุณดูแลความมั่นคงร่วมกันเนี่ยและข้อสำคัญคือต้องการเอาใจอเมริกาด้วยเพราะอเมริกาถูกเล่นงานใช่ไหมครับยังไม่เคยปรากฏมาก่อนใช่ไหมครับถูกศัตรูเข้าไปชนตึก
ค่ะ
World Trade มันไม่เคยปรากฏนะฮะเพราะปกติแล้วไม่มีชาติชาติไหนกล้ากล้าเข้าไปกระทำต่ออเมริกานะครับ ผมว่าชาติเดียวที่เคยกระทำต่ออเมริกาแล้วก็ได้รับบทเรียนอย่าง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 ใหญ่โตมโหฬารก็คือญี่ปุ่น อ่าที่ไปถล่มอ่าไอ้เพิร์ลฮาร์เบอร์ในปีหนึ่งเก้าสี่หนึ่งและทำให้อเมริกาต้องเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองนี่นะฮะ อย่างอื่นแล้วเราไปไล่ดูดิครับว่าอเมริกาเคยเจอไอ้การก่อการร้ายขนาดใหญ่เหมือนกับ World Trade Center ไหมเหมือนกับไอ้ nine one one ไหมใช่ไหมครับ แต่ว่าสิบเก้าชาติเนี่ยคุณยังพอดูแลได้ไงแต่ลองถ้าคุณเป็นสามสิบสองชาติแล้วมันร้อยพ่อพันแม่อย่างที่เห็นทุกวันเนี่ยคุณจะไปดูแลได้ยังไงนะฉะนั้นก็กล่าวได้เลยนะว่าในอนาคตเนี่ยผมว่า อนาคตของ NATO ที่จะรวมตัวแบบทุกวันเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะริบหรี่ นะครับมีโอกาสที่จะเกิดการถอนตัวของชาติหลักๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งอเมริกาเนี่ย แล้วถ้ากีตาร์สังเกตต่อนะครับว่าเมื่อคืนเนี่ยเรื่องหนึ่งที่ ตกลงระหว่างทรัมป์กับ มาร์ครูเตอร์ เพราะอะไรครับเพราะหลังจากทรัมป์พูดเสร็จแล้วทรัมป์ไปคุยกับเลขา NATO ต่อใช่ไหมมาร์ครูเตอร์เนี่ยนะฮะ นะครับเป็นครับเขาคุยกันแล้วแล้วออกมาพูดมันก็เลยขึ้นเบลอระเบิดเถิดเทิงไงฮะ
ค่ะ
เออเขาไปคุยกันเรื่องอะไรครับ เออ
ก็คุณทรัมป์บอกว่าเป็น framework
ไอไอไอช่วงที่
เป็น framework เรื่อง เรื่องดีลกรีนแลนด์ แต่ก็ไม่ได้เห็นรายละเอียดนะคะอาจารย์ว่ามี เอ่อ ข้อตกลงในเชิง เอ่อ รายละเอียดอย่างไรคะอาจารย์
ทรัมป์บอกว่าเป็น long term deal deal very long term deal ก็แสดงว่ามันต้องเจรจาการยืดเยื้อยาวเป็นหนังยาวอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่หนังม้วนเดียวจบเหมือนกับว่าทรัมป์จะเอาเครื่องบิน <laughs> ไปยึดไปไปยึดกรีนแลนด์ไง ใช่ไหมครับก็แสดงว่าเขาจะต้องขึ้นมาพูดคุยกัน
ค่ะ
นะและพูดคุยกันแล้วยังมีข้อตกลงว่าด้วยเลยครับเรื่องอันเนี้ยผมคิดว่า นาโต้ยุโรปอาจจะต้องอาจจะต้องหนาวหนาวร้อนๆเลย ก็พูดกันว่าไงครับ ก็บอกเนี่ยเขาจะ นำไปสู่การจัดตั้งอะไรครับ Collective Arctic Security Cooperation ก็คือเอาสมาชิกอาร์กติก ซึ่งไม่รวมรัสเซียก็มีทั้งหมดเจ็ดชาติปกติแล้วไอ้สมาชิกที่ที่ถือว่าเป็นอ่าเป็นชาติที่ ที่ติดกับอาร์กติกเนี่ยมันมีทั้งหมดแปดชาติใช่ไหมครับนะรัสเซียนี่ใหญ่มากที่สุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับนะ ที่เหลือมันก็ประเทศนอร์ดิกทั้งหลายเนี่ยสวีเดนนอร์เวย์นะครับไอซ์แลนด์เกรนเดนมาร์กนะอ่าแล้วก็อะไรทั้งหลายนี่นะครับนะฟินแลนด์นะอ่ารวมแคนาดารวมอเมริกาทั้งหมดเจ็ดชาติ ก็บอกไอ้เจ็ดชาตินี่จะร่วมกันเลยครับร่วมกันก็คือเรียกว่าสร้าง
ค่ะ
นะอาร์กติกนาโต้ขึ้นมา ใช่ไหมครับ และนี่เองเป็นไงครับ ถ้าอาร์กติกนาโต้ขึ้นมามาเกิดความเข้มแข็งและสามารถเชื่อมโยงไปหาอเมริกาได้เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเป็นไงครับ อเมริกา ยังต้องพึ่งนาโต้ในยุโรปหลักๆไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีอังกฤษฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์ต่างๆเหล่านี้ มากเหมือนเดิมไหม ในเมื่อมันภาระมันมากมายอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ พอเห็นไหมครับว่าทรัมป์เนี่ยต้องทั้งขู่ทั้งปลอบนะครับสมาชิกนาโต้ในยุโรปจึงยอมขึ้นงบประมาณจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ย นะครับจะขึ้นมาเป็น สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังครั้งแรกยังทำทำไม่ได้เลยใช่ไหม
ตอนนี้ไปถึงห้าแล้ว
อ่าอย่างประเทศที่ออกมาต่อต้านอย่าง
ค่ะ
อย่างหนักก็คือสเปนใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมครับนะ ครับและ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 อันนี้บอกจะขึ้นมาในในที่สุดจะขึ้นมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะว่ามันใช้เวลาเป็นสิบปี ตอนนั้นทรัมป์ทำไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ นะครับ และข้อสำคัญคืออะไรครับก็คือถ้าคุณไม่ ถ้าทรัมป์ไม่สำทับอย่างนี้แล้วสมาชิกนาโต้จะยอมขึ้นมาขึ้นงบประมาณความมั่นคงขึ้นมาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไหม เห็นไหมนี่คือ เรียกอะไรมันก็คือไม้เรียวอ่ะ ไม้เรียวที่ทรัมป์สร้างขึ้นมาโดยการฟอร์มไอ้ประเทศอาร์กติกนี่แหละ ซึ่งมันจะมีความร่วมมือกับอเมริกาได้อย่างค่อนข้างเป็นรูปธรรมเพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งมันมีความใกล้ชิดทางปัจจัย ภูมิศาสตร์สูง เพราะอะไรครับเพราะมันอยู่ใกล้กันมากใช่ไหมครับนะ นะและสองคืออะไรครับ ถ้าปัจจัยใกล้ชิดทางภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์สูงแล้วแล้วเนี่ยนะปัจจัยอะไรมันจะตามมาครับที่เป็นผลประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ได้ได้ตามมาอย่างชัดเจนนี่นะคืออะไรครับ ก็ความร่วมมือร่วมมือทางด้านทรัพยากรธรรมชาติไง
ทาง กิจการค้า ค่ะ
ใช่ไหม ตัวอย่างเช่นเลยครับเพราะร่วมกันเข้าไปหาประโยชน์จากกรีนแลนด์ ซึ่งเชื่อว่ามันจะมีแร่ธาตุต่างๆเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก rare earth ใช่ไหมครับทีนี้แทนที่อเมริกาจะเข้าไปเป็นกรรมสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยเป็นไงครับก็เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยเป็นไงครับก็แน่นอนแหละนะเดนมาร์กก็คง เพราะปกติแล้วเนี่ยอเมริกากับเดนมาร์กเขามีสนธิสัญญาอะไรอยู่แล้วนะครับ สนธิสัญญาปีหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ซึ่งอนุญาตให้อเมริกาสามารถเข้าไปตั้งฐานทัพหรือทำอะไรเกี่ยวเรื่องความมั่นคงได้ตามอำเภอใจเลยนะครับในในในกรีนแลนด์ มันจึงไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไม ในสมัยสงครามเย็นเนี่ย สหรัฐอเมริกาเคยมีทหารอยู่ในกรีนแลนด์ อยู่ทั้งหมดกี่คนครับไม่ใช่เหลือแค่สองร้อยคนแบบทุกวันนี้
เป็นหมื่นเลยใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นหมื่นคนใช่ไหมครับมีตั้งสิบกว่าสิบห้าฐานทัพในช่วงนั้นนะฮะนะครับ นะอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับนะเห็นไหมและเห็นและและอันเนี้ยถ้าเผื่อว่า ข้อสำคัญคืออะไรครับ และข้อสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือครับผมว่า สิ่งที่ อาจจะมีการดำเนินการลับๆในต่อไปคืออะไรครับ ก็คือเข้าไปมีอิทธิพลต่อ รัฐบาลของกรีนแลนด์ไง เพราะถ้าเผื่อว่ากีต้าไปตามสัมภาษณ์ของบรรดาสส โดยไม่ยิ่งสสฝ่ายค้านในสภาของกรีนแลนด์นะฮะเพราะเขาเขามีรัฐบาลท้องถิ่นของเขา
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่นุกใช่ไหมฮะ อ่านุกนี่ก็เป็นเมืองหลวงของกรีนแลนด์ นะมีประชากรสักหมื่นเก้าพันคนจากทั้งหมดห้าหมื่นหกพันห้าหมื่นเจ็ดพันคนนี่นะฮะในสามเนี่ยมันไปอยู่ที่นุกที่เป็นอ่าไปอยู่ทางด้านใต้ของเกาะอ่าที่อยู่ในฝั่งเดียวกับแคนาดานั่นนะครับนะ นะครับเป็นก็ก็ถือว่าเป็นเมืองอ่าเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดนะนะอ่าของของกรีนแลนด์ใช่ไหมฮะ และสสเหล่านี้เขาไม่มีความรู้สึกว่าเขาคือ เดนมาร์กเขาคือ Danish เขาวิจารณ์ด้วยว่าเนี่ย ไม่ได้มาช่วยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของกรีนแลนด์เลยโดยไม่ยิ่งการลงทุนเรื่อง infrastructure นะครับอาจจะเอาให้เงิน subsidize มาปีหนึ่ง ก็ <laughs> ประมาณสักห้าร้อยล้าน ประมาณห้าร้อยล้านยูโร ก็ทำให้กรีนแลนด์เนี่ยดำรงอยู่ได้รัฐบาลกรีนแลนด์นี่นะนะครับถ้าไม่มีเงินก้อนนี้ก็คงอยู่ลำบากเพราะว่ามันแทบไม่มีอะไรเลยที่ไม่มีอะไรเพราะเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ได้สร้าง infrastructure ไงไม่ได้สร้างถนนหนทางไม่ได้สร้างอะไรต่างเข้าไปในแหล่งที่มันมีแร่ธาตุ แล้วก็เปิดให้คนทำเหมืองได้ต่างๆได้ใช่ไหมครับนะครับแล้วเขาก็วิจารณ์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็เลยบอกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโหคนกรีนแลนด์เนี่ยยากจนมากนะ นะครับทุกวันนี้ก็ก็เพราะส่วนใหญ่มันเป็นคนพื้นเมืองใช่ไหมครับแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันเป็นมันเป็นอีนุตนะครับนะอ่าซึ่งซึ่งเป็นเป็นมันก็คือเอสกิโมนั่นเอง แต่เขาไม่ไม่ยอมให้คนไม่อยากให้คนเรียก คนกรีนแลนด์ว่าเอสกิโมเนี่ยจริงๆมันคือคนเผ่าคนเผ่าเผ่าที่ใกล้เคียงกันเพราะอะไรครับกีตาร์ครับ เอสกิโมแปลว่าอะไรที่คนกรีนแลนด์ไม่อยากให้เรียกตัวเองว่าเป็นเอสกิโม
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าคนที่กินเนื้อดิบ
โอ้
เพราะอะไรครับเพราะเพราะว่าพวกกรีนแลนด์ก็จะชอบกินปลาปลาปลาดิบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งไอ้เนื้อปลาวาฬที่ปลาวาฬดิบเนี่ยโอ้โหถ้าใครไปเที่ยวกรีนแลนด์นี่นะครับ ก็จะต้องเข้าไปชิมไอ้ปลาวาฬดิบนี่นะฮะซาชิมิอ่าปลาวาฬนะครับนะเห็นไหมนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นไงฉะนั้น ถ้าเราไปดูสัมภาษณ์ของไอ้เด็กหนุ่มสาวของกรีนแลนด์ซึ่งหน้าตามันก็เป็นมองโกลอยเป็นเอเชียทั้งนั้นอ่ะ ออกมาให้สัมภาษณ์แต่ละคนเนี่ยเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาชื่นชมเดนมาร์กมากมายเลย นะมองว่าตัวเองเนี่ยถูกครอบงำด้วยซ้ำไปก็บอกกรีนแลนด์ต้องเป็นของกรีนแลนเดอร์ แต่ขณะเดียวกันเขาก็พูดว่าเขาเขาก็ไม่ต้องการให้อเมริกามามามา มามามาเป็นเป็นเจ้าของเหมือนกัน แต่ถามเถอะไอ้คนห้าหมื่นกว่าคนเนี่ย ถ้าขบวนการแทรกซึมเข้าไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันเป็นไงครับมันมีโอกาสยังไงในอนาคตเนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะชี้นำ
เออ
ความคิดได้หรือเปล่าคะอาจารย์ คือไหนจะเรื่องที่ยังมีข้อเสนอเรื่องการอาจจะให้ อ่า เม็ดเงินไปเลยคนละแสน หัวละแสน เพื่อจูงใจในการลงประชามตินะคะ มันก็มีหลากหลายรูปแบบค่ะอาจารย์
อันนั้นด้วยและข้อสำคัญคืออะไรครับถ้าเผื่อว่าไอ้รัฐบาลกรีนแลนด์ทุกวันเนี่ย เกิดฝ่ายค้านมันขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้ซึ่งมันไม่ชอบ เดนมาร์กอยู่แล้วเนี่ยนะครับนะทุกวันนี้ต้องชอบเดนมาร์กโดยความจำใจเพราะอะไรครับเพราะเขาให้เขาให้งบงบเขาให้เงินคุณต้องครึ่งหนึ่งของงบประมาณที่ใช้ในแต่ละปีของของรัฐบาลท้องถิ่นกรีนแลนด์ใหญ่ เพราะว่ากรีนแลนด์เราก็รู้อยู่แล้วว่าอาชีพมันมีไม่กี่อย่างใช่ไหมครับอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นชาวประมงอ่ะนะอ่าจับปลาขายอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะนะ เพราะอะไรเพราะอาชีพอย่างอื่นเขาไม่ได้พัฒนาไง นะ มันก็เลยแต่ถึงกระนั้นเขามีศูนย์การค้าใหญ่โตมากนะครับในในในนุกเนี่ยนะไม่น่าเชื่อเลย
ค่ะ
ใหญ่โตเลยนะครับนะนะ แต่ว่าข้อสำคัญคือครับมันเป็นมันเป็นเมืองที่มันอยู่ยาก มันอยู่ยากยังไงไหมยังไงว่าไอ้กีตาร์รู้ไหมครับไอ้พื้นที่แถวขั้วโลกเหนือเนี่ย
ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งเป็นส่วนใหญ่นะคะอาจารย์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันปกคลุมด้วยน้ำแข็ง กิโลเมตรสองกิโลเมตรเป็นเรื่องปกติเลยน้ำแข็งเนี่ยฮะ ทรัมป์ก็ได้พูดเมื่อคืนนี้ไงก็พูดว่าไงครับทรัมป์ กีตาร์จำได้ไหมก็บอกเนี่ยมากล่าวหาว่าอเมริกาต้องการแร่ธาตุต้องการทรัพยากรจากกรีนแลนด์มาก เขาบอกว่าคุณจะเจาะใต้น้ำแข็งลงไปเป็นไม่รู้กี่ร้อยฟุตเนี่ยนะฮะ แล้วต้นทุนมันเท่าไหร่ แล้วมันคุ้มไหมที่ไปทำไอ้ไอ้การหาแร่ธาตุในช่วงนี้ นะนอกจากว่าในอนาคตอีกหลายหลายสิบปีน้ำแข็งมันละลายลงไปเยอะๆก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับนะแต่ว่าไอ้นี่ไอ้นี่ก็ไม่ไม่รู้ว่าว่าเป็นงานแก้เกี้ยวหรือเปล่านะครับนะ
ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันเราก็จะเห็นแล้วว่ากรีนแลนด์เองมันไม่ใช่น้ำแข็งอย่างเดียวนะครับที่เป็น เป็นปัญหานี่นะ กีตาร์รู้ไหมครับว่ากรีนแลนด์แต่ละปีเนี่ย ไม่มีกลางวันเลยนะครับกี่เดือนและไม่มีกลางคืนเลยในกี่เดือน นะครับไม่มีกลางวันเลยไม่มีกลางคืนเลยนะครับคือ คือคือดวงอาทิตย์ไม่ตกดินเลยเนี่ยประมาณสี่เดือน
ค่ะ ค่ะ
และขณะเดียวกันไม่มีกลางวันเลยคือมืดมิดตลอดทั้งวันเนี่ยก็ก็เวลาที่ไล่เลี่ยกัน
ค่ะ แปดเดือนไม่มีกลางวัน
มันคือสาเหตุ
ไม่มีกลางคืน
สี่เดือนสี่เดือนไม่มีกลางวันอีกสี่เดือนไม่มีกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
นะครับคร่าวๆนะครับอาจจะมีเวลาบวกลงไปไปจากนี้นะก็คือแต่ละช่วงนั้นมันหลายๆเดือนละ แล้วเรานึกภาพดูครับแล้วอย่างมันคือสาเหตุว่าทำไม ประเทศที่มัน อ่าไอ้พื้นที่มันมี สองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านตารางกิโลเมตรจะมีคนแค่ ห้าหมื่น กว่าคนไปอยู่ไง
ค่ะ
เออแล้วทำไม เดนมาร์กจึงอ้างว่า สามารถอ้างกรรมสิทธิ์ ในการเข้าไป เอากรีนแลนด์มาเป็นรัฐภายใต้อารักขาได้ เออมันเหตุผลอะไรในประวัติศาสตร์ เมื่อแปด ปีพอปีคศพันแปดร้อยกว่าเนี่ย ชาติ ก่อนนั้นนั้นมันมีชาวพื้นเมืองอยู่แล้ว นะแต่ว่าปีคศแปดร้อยกว่าเมื่อพันกว่าปีที่แล้วเนี่ย มันเป็นแหล่งที่ ไวกิ้งเนี่ยไปค้นพบ ไอ้กรีนแลนด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้แหล่งที่เป็นคนอยู่ได้นะครับนะเพราะเพราะว่ามันสองล้านกว่าตารางกิโลเมตรเนี่ยคุณคุณจะหาไอ้แหล่งที่เป็นคนอยู่ได้คือก็คือไอ้ไอ้แถวฝั่งไอ้ที่นุกตั้งอยู่นี่แหละฝั่งฝั่งฝั่งเดียวฝั่งที่ใกล้ๆแคนาดานี่นะไม่ใช่ฝั่งมาทางยุโรปนะครับถ้าเราดูในแผนที่เนี่ยเพราะมันมันก็อยู่ฝั่งด้านฝั่งเดียวแหละที่คนมาอยู่ได้ใช่ไหมครับไม่กี่แสนตารางกิโลเมตร
ค่ะ
แล้วเมื่อมันสามารถค้นพบพื้นที่เหล่านั้นเมื่อเมื่อพันกว่าปีที่แล้วเป็นยังไงครับ พวกไวกิ้งมันก็อพยพไปอยู่ไง ไปจับจองไปอะไรต่างๆไปอยู่นะครับแล้วไวกิ้งนี่มันเป็นใครครับกีตาร์ครับ ไวกิ้งนี่เป็นใครฮะ มันก็คือพวกสแกนดิเนเวียไงก็คือ นอร์เวย์ก็ดีฟินแลนด์ก็ดีเดนมาร์กก็ดีอะไรทั้งหลายใช่ไหมครับนะซึ่งมันอยู่ใกล้กันใช่ไหมครับนะมันเป็นนอร์ดิกมันเป็นเป็นอาร์กติกเหมือนกันใช่ไหมครับนะ มันก็ออกไปไปอยู่นะแต่ว่าอยู่ต่อมาแล้วมัน <laughs> บางช่วงมันก็มันก็เริ่มหายหายไปลดลดทอนลงไปแต่ว่าคงจะอ่าอ่าอยู่ต่อเนื่องแหละนะครับ และอีกส่วนหนึ่งมันก็คือพวกชาวพื้นเมืองก็คือพวกพวกเอ่อพวกก็คือชนเผ่าที่เขาเอสกิโมนั่นแหละ ที่เราเรียกว่าอินุตเนี่ยนะครับนะนะครับอ่านี่คือคนสองกลุ่มสองหลักๆนะที่เป็นที่อยู่ในกรีนแลนด์อ่ามันจึงมีแค่ห้าหมื่นกว่าคนจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ
และข้อสำคัญคืออะไรครับ ใน YouTube ที่พวกฝรั่งไปไปทำเอามาเผยแพร่เนี่ยเขาบอกเลยครับอัตราของประชากรเนี่ยมี ผู้ชายสองคนต่อผู้หญิงหนึ่งคน <laughs> นะครับนะ อันนี้คือรายละเอียดนะครับกีตาร์มีเวลาเราไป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 เปิดดูตอนนี้มีเยอะแยะเลยออกมานะฮะนะซึ่งน่าสนใจนะนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็จะเห็นแหละว่านี่คือสภาวะของกรีนแลนด์ นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าพูดถึงแง่ยุทธศาสตร์แล้วมันสำคัญ สำคัญมากด้วยนะครับนะ
ค่ะ ในเชิงของยุทธศาสตร์ คุณทรัมป์ก็พยายามย้ำนะคะว่ามีความจำเป็นมากที่จะต้องได้ครอบครองกรีนแลนด์ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากประเด็นเรื่องของความมั่นคงของสหรัฐแล้วนะคะ ก็พาดพิงไปถึงเรื่องของการพยายามเข้ามามีอิทธิพลของจีนด้วยนะคะ อาจารย์คะ คือถ้าเป็นมิติที่เอ่อเชื่อมโยงไปถึงทางฝั่งจีนบ้างนะคะ เมื่อคุณทรัมป์นี่ตั้งใจหมายมั่นปั้นมือว่าจะครอบครองกรีนแลนด์แน่ๆนะคะ แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาจะให้อิทธิพลของจีนเนี่ยจะต้องถอยออกไป ตอนนี้ก็มี framework ที่เป็นดีลกับทางฝั่ง NATO แล้วด้วยนะคะ กระทบกับฝั่งจีนยังไงคะอาจารย์
คือเขาก็มีความเห็นว่ามันจะน่าจะมีการละลายของน้ำแข็ง อย่างต่อเนื่อง ด้วยปัญหาไอ้ global warming นี่แหละ และในสุดแล้วเนี่ยไอ้พื้นที่แถวนั้นมันก็จะเริ่มเดินทางได้ทางทะเลไง นะไม่ใช่เดินทางได้ได้ไม่กี่เดือนแบบทุกวันนี้แล้วก็ต้องใช้ไอ้เรือตัดน้ำแข็งด้วยใช่ไหมฮะอ่าอ่าอ่าซึ่งซึ่งรัสเซียจะมีเรือพวกนี้อยู่เยอะนะฮะนะครับนั่นก็เป็นข้อข้อประการแรกมันก็คือเมื่อมันก็เลยทำให้จีนมีโอกาสเข้าไปมีบทบาทในการคุมเรื่องของโลจิสติกไง และข้อสำคัญคือจีนในช่วงหลังๆเนี่ยก็เข้าไปตั้งสถานีทดลองสถานีวิจัยมากอยู่แถวอาร์กติก นะครับอ่าเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันมันพื้นที่มันกว้างใหญ่ไพศาล และมันเป็นพื้นที่สาธารณะด้วยไงไอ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 มันถือว่าเป็นมหาสมุทรอ่ะใช่ไหมครับนะอ่าถึงแม้มันเป็นน้ำแข็งก็ตามนี่นะฮะมันก็เลยเป็นมันก็เลยมีศูนย์วิจัยมีอะไรต่างๆของจีนเข้าไปแต่ผมว่าตัวแปรจีนเนี่ย <laughs> ขณะนี้ยังน่าจะเป็นเรื่องข้ออ้างเป็นหลัก เพราะอะไรครับเพราะหลังจากที่มีการมีการไปกล่าวหาว่าจีนกับรัสเซียเนี่ย เข้าไปมีบทบาทเรื่องความมั่นคงมากในกรีนแลนด์นี่แหละเป็นไงครับ รัฐบาลเดนมาร์กกับ แม้แต่รัฐบาลท้องถิ่นกรีนแลนด์นะออกมาออกมาให้ข่าวว่าไงครับ ก็บอกมันมันมันไม่เคยมีเรือเรือรบหรือว่าเรืออะไรเกี่ยวความมั่นคงของสองชาติที่เข้าไปป้วนเปี้ยนแถวแถวรอบๆเกาะกรีนแลนด์เลย มันมีแต่เรือสำรวจในเชิงวิทยาศาสตร์อะไรอะไรพวกนี้นะฮะอ่าที่ที่เข้าไปบ้าง
ค่ะ
จะได้แล้วเนี่ยที่อ้างบอกว่าเออเข้าไปแล้วเนี่ยเออจะเป็นภัยความมั่นคงของกรีนแลนด์ของอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นมันน่าจะเป็นข้ออ้างมากกว่า นะครับ อ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยถามว่า
ค่ะ
มันมีความสำคัญต่อการใช้ ลัทธิมอนโรไหมมี เพราะว่าพื้นที่มันกว้างใหญ่ไพศาลและมันถ้าไอ้จุดนั้นเนี่ยมันใครเข้าไปครอบครองเป็นเป็นกรรมสิทธิ์เนี่ยแหละฮะ มันก็จะทำให้มีผลต่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาสูงไง นะครับเพราะเพราะว่าไอ้ช่วงนั้นลงมาที่อเมริกามันก็มันอยู่ห่างกันอ่าไม่ได้ไกลใช่ไหมครับนะนะครับ อ่าแล้วก็ข้อสำคัญคือว่ามันมันก็ขนาบกับไอ้ไอ้ไอ้แคนาดาอยู่ เราจะเห็นเลยนะครับว่ามันแคนาดาอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
นะครับถ้าเราดูไอ้เกาะกรีนแลนด์นี่นะฮะนะครับนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องความมั่นคงเนี่ยน่าจะมีความสำคัญ อย่างน้อยสามด้านหนึ่งความมั่นคงทางด้านของการเดินเรือทะเล เช่นเรือต่อไปจะมีเรือเรือดำน้ำเรืออะไรทั้งอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะสองก็เลยครับก็คือการติดตั้ง ขีปนาวุธทางอากาศ เขาถึงพูดถึงไอ้ Golden Dome ไงว่าโครงการเนี่ยมันโยงเกี่ยวกับกรีนแลนด์ด้วยอะไรต่างๆด้วย นะครับและสามคืออะไรครับเรื่องของ cyber cyber security อ่า นะครับอ่าสามสี่เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่สหรัฐอเมริกาใช้อ้าง ว่ามันจะกระทบต่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาดีอย่างไร นะครับที่ทำให้จำเป็นจะต้องเข้าไปครอบครองกรีนแลนด์ แล้วไม่เป็นความคิดที่ไม่ใช่เพิ่งจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับอย่างน้อยก็สมัยทรูแมนที่ยื่นเงินข้อเสนอถึงร้อยล้านเหรียญในขณะนี้นะไปซื้อนะฮะ